โอเค เริ่ม อี พี สอง โอ้ย คนนี้อีกแล้วที่มันที่มัน เอเวนไทย ขอได้เป็นด้วยเถอะ โอ้ย กากว่ะเป็นกวินดีกว่า
พวกเขาไม่รู้หรอก
โอเค เค เก็บที่ทิ้งเดี๋ยวไปหา quest อื่นทำ โอ้ยปิดไฟอีกแล้วเก็บกันปิดไฟ เน็ตปัดทำความสะอาด
คนโหวตสีเขียวสีเขียวฆ่าเอโหวตเอง
เหี้ยไม่เป็น
อือหือเขียว งั้นลองกดอันนี้ดูไม่ได้พูดกับใคร อุ้ยใครไม่กดไม่ขึ้น
เขียวไป แต่เราเห็นโจ๊กไปเอ้ยเราเห็นมิ้นท์อะโดดท่อแล้วมันเป็นโจ๊กป่า
ไม่ใช่เป็น
เอา เป็นไร
เป็น ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
อะไรอ่ะ
อย่า ทุกคนห้ามโหวตโจ๊กเกอร์นะ นี่ปัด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  ม่วงสีม่วงฆ่าต่อหน้าต่อตาเราเลย เมื่อกี้เราเปิดไฟมาม่วงปาด ปาดทำเงินต่อหน้าเลย เลยอ่ะแบบ คือแบบไฟ คือแบบเปิดไฟปุ๊บ เดินลงมาน้ำสีม่วงปาดปุ๊บเลย เอาเอาเอาม่วงไปเอาม่วง
ม่วง
นะเสร็จเสร็จแล้วนะ โอ้ เฮ้ยปิดไฟอีกแล้ว แค่กัดเวทนี่เลย
ชื่ออื่นๆนอกเหนือรายงาน
ชื่ออื่นๆนอกเหนือรายงาน
รหัสพี่อะจำไม่ได้
ไม่ได้นะ
เอามาเล่นเอามาเอามา
My aim is true.
My aim is true.
อืมเป็นหลบได้แล้ว ได้เวลา sniper อดลง นี่เป็นกับ มันมีคือมิ้นฟ้า ฟ้าแต่ของพี่มันไปอย่างอื่น ฟ้ามิ้น มันคือมิ้นฟ้าฮา ใช่ชื่อมันจริงเห็น ดูชื่อดีดีอ้าวชื่อมิ้นมันจากไหน
ผมก็เจอแค่นี้
พี่มิ้น ไม่ใช่มิ้นนะมิ้นอะไรอีกชื่อหนึ่งที่พี่ ก็เพื่อพี่เรียกมิ้น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยไฟกลับมาติดแล้วเว ยมันก็ไม่ได้รู้
มีเบาๆหน่อยไหม เอ้ยอะ อ่ะเราเสียไปเลย ถ้าจะรำคาญอะ ขับวิศวะ ไอ้นี่เป็นเวมไพร์ ไม่มีเวมไพร์นี่ ซ่องเป็นเป็นนักสืบ
โอเค เออกว่าจะฟังไข